สวัสดีทุกท่านเอสโตเจน่านะครับวันนี้พบกับ คลิปเซิร์ฟกระบอน เป็นไม่ใช่เป็นไกด์แต่เป็นการจัดการมาลงดัน special quest นะครับเป็นเป็นกบ ธาตุแสงกับธาตุสายฟ้านะครับเอ้ยไม่ใช่กบธาตุแสงกับสายฟ้าดิ กบธาตุมืด กับกบธาตุน้ำนะครับ ผมก็ผ่านมาแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมีทีมมาจัดได้ประมาณนี้ คือทีมนี้ผมจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นทีมที่ ลุ้นโชคเอาครับลุ้นลุ้นเอาว่า ลุ้นเอาว่า sup จะตายไหมหรือ damage จะตายก่อนนะครับมันก็จะมีสุ่มเอาว่ามอนจะตีตรงไหนนะครับ คือ หน้าที่หลักๆของทีมที่ผมจัดมาครับคือ ชิเอรุลมอ่าชิเอรุนะครับเอาเป็นเป็นตัว sup ที่เอามา heal แล้วมัน buff ทั้งกายภาพกับ กับเวทแต่อันนี้ไม่มีเวทคือเอากายภาพอย่างเดียว ก็จะมีค่ามีประโยชน์มากเลยครับและมีการเพิ่มโล่ด้วย เพิ่มโล่ให้กายภาพ ให้ monster ที่ตีกายภาพมันตีเบาลงนะครับ ส่วนดัสมีหน้าที่เอามาลดก่อศัตรูนะครับเอามาลดต้านทานกายภาพ ให้เราสายกายภาพเราตีให้เร็วที่สุดตีแรงขึ้นนะครับส่วนอาริมาตี skill หมู่นะครับส่วนแถวหลังก็จะเป็นคิส คิสสายฟ้านี่เอามาทำอะไรเอามาทำแบบเน้นด้านติดช็อต ศัตรูแต่มีโอกาสติดนี่น้อยมาก ส่วนเมลี่เอามา damage รองนะครับไป ผมจะพิสูจน์ทีมนี้ให้ดูนะครับ ผมเคยผ่านไม่รู้ว่าจะ โอเคสามดาวไหมเพราะมันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับทีมนี้
このスバ。
皆さんが一緒なら大丈夫です。
อ่าไม่มันจะตีตัวมันจะสุ่มตีนะครับว่าจะตีสุ่มตีตัวไหน
弱いくせに吠えてんじゃねえよ。調子乗ってんじゃねえぞ。
น้องอลิจะตายแล้วครับ
僕、
เราจะให้น้องอลิตายเด็ดขาดนะครับ
頑張ります。準備できました。痛いです。教えろ教えろ教え
อ่าชิรุเต็มเลยนะครับตอนนี้ ชิรุจะ buff นะครับ buff ก่อน
ろ。エクステリオン。
ไม่ buff ก่อนด้วย
サイクリッド
อ่าชิรุ buff ก่อนครับ
負けません。
เออ
俺に勝てると思うなよ。
ここが腕の見せ所です。痛いです。
เจ็บหนักครับ
僕、頑張ります。
กบตอนนี้กบกบมืดตายแล้วนะ อันนี้ skill พิษครับ
気力は十分です。
อลิสได้ buff ครับ
エクステリオン。
อลิส ulti เต็มแล้ว
このくらい楽勝だぜ。
อ่า ประมาณนี้เลยครับ ทีมกบระดับ Expert นะครับ เป็นระดับสุดท้าย
お兄様、
ที่ ผม
私やりました。
ผมจัดมา และผมรู้ว่าจัดแบบนี้ก็โอเค เออ มี sup หนึ่งตัวมี damage ตามท่าที่ด่านเขาบอกเนาะ ก็โอเคแหละครับ ก็ได้สามดาวเป๊ะๆนะครับ ก็
このスバ
จัดไม่ค่อยยากเท่าไหร่ทีมนี้ เพราะหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราขาดไปไม่ได้สำหรับลงดันนี้นะมันก็จะมี
メンバーの強化や推奨属性のスキルを。
หลักๆอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องด้านอาวุธ อาวุธต้องอัปเกรดหน่อยนะครับ ผมอัปเกรดได้เป็นแค่สามขั้นเอง เพราะเดี๋ยวรอประมาณกลางซีซั่นของเกมนี้มันก็จะสามารถอัพไปถึงห้าได้แบบใช้งบไม่เนใช้งบแบบมีเงินเยอะๆก่อนค่อยๆอัพก็ได้ครับ ประดับก็ใช้เป็นกันธาตุน้ำนะครับ ไม่ คืออันนี้น่ะผมใส่กันธาตุมืดก็ได้นะ เวลาเจอตัวมืดตีมาก็จะกันเหมือนกัน แต่อันนี้ผมใส่เป็นกันธาตุน้ำมาเลย <laughs> ก็ประมาณนี้กับทีมตีกบระดับ Expert นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีพวกตัวละครตรงนี้ ก็หา skill แบบหมู่ๆมาตีก็ได้ มันก็จะมีหลายตัวมาก หรือเล่นธาตุทีมเวทก็ได้นะครับ เช่นยุนยุนก็ได้ เมกุมิก็ได้นะครับ มันก็เล่นได้นะครับ พวก พวกตัวละครที่เป็นธาตุแรงๆนะครับ สามารถมาเล่นได้นะ ก็คลิปนี้สั้นๆครับ ไปเจอกันนะครับกับคลิปหน้านะทุกคน บายครับผม